เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับใครที่ชอบเสียบกุญแจรถคาเอาไว้นะครับมีหนุ่มไรเดอร์ที่จังหวัดสงขลาครับ แวะกลับบ้านไปกินข้าวแป๊บเดียวแต่พอเดินออกมาปรากฏว่ารถหายไปแล้วโชคดีนะครับที่ตำรวจไปตามรถคืนมาได้ครับ ตำรวจชุดปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่จับกุมชายอายุ 27 ปีที่ก่อเหตุขโมยมอเตอร์ไซค์ของนายซูลฮานกูเสงอาชีพไรเดอร์รับส่งอาหารคือคนร้ายรายนี้เนี่ยพบว่ามีบ้านพักอยู่ในละแวกใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุด้วยนะครับ ตำรวจหาเบาะแสและตามไปจับกุมได้จากภาพกล้องวงจรปิดขณะที่คนร้ายเดินเข้าไปในซอย 2 ถนนรัฐการอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็ขโมยรถมอเตอร์ไซคันนี้ไปครับ จากการสอบสวนขยายผลตำรวจได้ตามไปยึดรถมอเตอร์ไซค์คืนมาได้โดยพบว่าเอาไปจอดซ่อนไว้ในป่าละเมาะภายในซอย 7 ถนนคึกฤทธิ์ เพื่อรอการดัดแปลงสภาพรถ ด้านผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าที่ทำไปเพราะว่าต้องการเอารถไปใช้ครับเห็นกุญแจมันเสียบอยู่ก็เลยขี่ออกมาทันที ส่วนผู้เสียหายเล่าว่าวันเกิดเหตุตนเนี่ยได้แวะกลับมากินข้าวที่บ้านแล้วก็จอดรถเสียบกุญแจเอาไว้เพราะคิดว่าหน้าบ้านอ่ะแล้วก็จอดไม่นานแค่เข้าไปกินข้าวแป๊บเดียวเองแต่พอหันมาดูอีกทีรถหายไปแล้วครับ
กลับไปทานข้าวฮะว่ากะว่าก็พอเสร็จอะไรเรียบร้อยก็จะออกไปวิ่งอีกรอบนึงทีนี้พอเข้าไป รอบแรกที่เข้าไปในบ้านก็คือล็อกกุญแจอะไรเรียบร้อย เข้าไปในบ้านสักพักก็นึกได้ว่าลืม power bank ไว้ใต้เบาะ ก็ทีนี้ลืมเอากุญแจออกปิดเบาะปุ๊บก็เข้าไปในบ้านทันทีทันตอนนั้นเลยพอเข้าไปแป๊บเดียวได้ยินเสียงเหมือนมอเตอร์ไซค์อาจจะตกฟุตบาทหรือเปล่าประมาณนั้นได้ยินเสียงแคลกลงไปพอแป๊บเดียวผมก็วิ่งออกมาขณะที่วิ่งนั้นเขาสตาร์ทแล้วก็กลับหัวรถก็ตามไม่ทัน
ตำรวจฝากเตือนไปยังกลุ่มไรเดอร์ทุกเจ้านะครับรวมถึงคนที่รับส่งพัสดุไปรษณีย์เวลาไปส่งของเนี่ยถ้าเป็นไปได้ให้ดับเครื่องแล้วก็ล็อกรถให้เรียบร้อยเพราะว่าช่วงเวลาสั้นๆครับที่สตาร์ทเครื่องหรือว่าเสียบกุญแจทิ้งไว้ก็อาจจะเป็นช่องว่างเปิดโอกาสให้คนร้ายขโมยรถแบบนี้ไปได้ครับ